ก็สวัสดีเพื่อนๆเหล่าตัวแทนยมทูตทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Red Comet นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมี มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กิจกรรมนะครับผมที่จะเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมเพื่อที่จะได้วางแผนการใช้หยกของเพื่อนๆว่าจะต้องใช้หยกเท่าไหร่ในการคำนวณตัวต่างๆที่จะเข้ามาในกิจกรรมของเดือนนี้นะครับผม แต่ก่อนอื่นเราเข้าไปดูในส่วนของ กิจกรรมที่เพิ่งอัปเดต patch กันมานะครับผม ก็มาดูว่าเขาอัปเดตอะไรก็คือในส่วนของตัวละครใหม่โยรุอิจินะครับ พิเศษเฉพาะวันวาเลนไทน์นะครับผมก็เดี๋ยวตัวยังไม่มานะครับผม ก็คอยติดตามดูนะครับผมแล้วก็มีภาพพื้นหลังนะครับกรอบรูปใหม่วันวาเลนไทน์รุ่น limited 2022 นะครับ แล้วก็มีโซต่อสู้ใหม่ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับยังไม่เห็นข่าวหลุดออกมานะครับ ต่อไปร้านค้ากิจกรรมนะครับผมก็คือเพิ่มชิ้นส่วนของคุโรซึจิเนมนะครับผมในส่วนของ กิจกรรมฮาโลวีนนะครับมาพร้อมกับอาวุธปลุกตื่นนะครับสามารถแลกได้แล้วนะครับ กับในส่วนของแพ็คเลือกเศษฮีโร่ SSR นะครับผม ก็ตัวนี้จะมาพวกของ season pass นะครับที่เคยผ่านไปแล้วมันจะไม่สามารถแลกได้นะครับผมก็บางคนก็จะได้แค่4ดาว5ดาวนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากได้ เศษเพิ่มทำดาวนะครับเป็น6ดาวก็สามารถมาแลกได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูในส่วนของกรอบรูปนะครับผมที่อัปเดตเข้ามานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ กรอบรูปกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับปี 2022 นะครับผม ส่วนในภาพพื้นหลังนี้น่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่ากิจกรรมมาแล้วจะมีอะไรมาอัปเดตบ้างนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้านร้านค้านะครับในส่วนของร้านค้ากิจกรรมนะครับก็ตัวที่อัปเดตมานี่ เนมุนะครับผมก็สามารถแลกได้ใช้8เหรียญนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาวุธปลุกตื่นนะครับ45เหรียญนะครับผมส่วนเหรียญตัวนี้หาได้มาจากไหนนะครับ ก็ นี่เลยครับผม ร้านค้าคูปองนะครับสามารถเติมนะครับหรือจะรับเศษทุกวันได้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่สายฟรีนะครับก็รอรับวันละ5เหรียญ5เหรียญได้นะครับผม น่าจะสักพักมั้งครับในส่วนของกิจกรรมของกริมจอแล้วก็เนม เนวคริสต์มาสนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็น โอริฮิเมะนะครับในส่วนของ คริสต์มาสอีเวนต์นะครับแล้วก็ในส่วนของลูเคียคริสต์มาสอีเวนต์น่าจะทยอยเข้ามานะครับผม นี่เป็นในส่วนของกิจกรรมที่เพิ่งอัปเดต patch ทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมเดือนกุมภากันนะครับผมที่จะเข้ามาว่ามีกิจกรรมหรือมีตู้อะไรบ้างนะครับ ก็มาส่วนของกิจกรรมนะครับผมอันนี้เป็นกิจกรรมส่งท้ายปีส่งท้ายเดือนนะครับของเดือน มกราคมในส่วนของพรุ่งนี้นะครับผมเพราะวันนี้อัดคลิปอยู่วันที่28นะครับพรุ่งนี้วันที่29ถึงวันที่31นี้จะเป็น ตู้อาวุธนะครับผมของ อิจิโกะฮอลโลนะครับกับกริมจอที่จะเข้ามานะครับผมก็มีเวลา3วันให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้สุ่มไว้เป็นเจ้าของนะครับใครที่ เก็บตกนะครับเรื่องอาวุธยังไม่ได้ปลุกตื่นนะครับก็แนะนำให้มากดนะครับในตู้นี้นะครับผม ส่วนการใช้หยกเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไว้ท้ายคลิปนะครับผมก็ มีตารางในการแสดงอยู่นะครับว่ามีหยกอยู่เท่านี้จะได้เศษตัวละครเท่าไหร่แล้วก็จะได้เศษอาวุธปลุกตื่นกี่เศษนะครับผมก็ รอชมตอนท้ายนะครับผม กิจกรรมต่อไปครับผมกิจกรรม วันที่1ถึงวันที่7กุมภานะครับผมเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับของตัวStark SSR นะครับผมก็ในส่วนกิจกรรมอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะมาในกิจกรรมรูปแบบไหนนะครับอาจจะเป็นทัวร์ challenge หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ปกป้องเมืองคาราคุระนะครับตีไอเซนนะครับก็เดี๋ยวรอดูกิจกรรมเขาอัปเดตอีกทีนะครับว่าจะเป็นมาในรูปแบบไหนนะครับก็ กิจกรรมมี7วันนะครับน่าจะเป็น5วัน in event นะครับแล้วก็อีก2วันสำหรับการแลกเปลี่ยนซื้อของนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับผม อันนี้จะเป็นเศษนะครับผม ก็จะมีในส่วนของสตาร์กนะครับแล้วก็ตัวยามี่แล้วก็น้องลิสะนะครับผมเผื่อเพื่อนๆอยาก แลกเศษตัว SSR นะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บตกนะครับรอบเก็บตกในส่วนของอาวุธปลุกตื่นนะครับใครที่ ไม่ทันนะครับผมหยกไม่พอจริงๆนะครับก็สามารถมาแลกที่กิจกรรมนี้ได้นะครับผม ก็จะได้5เศษนะครับผมต่อตู้นะครับผมก็มีทั้งอิจิโกะแล้วก็กิมจอได้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูอีกทีนะครับผมว่า จะมาในรูปแบบไหนนะครับกิจกรรมอีเวนต์นี้ กิจกรรมต่อไปนะครับผมวันที่7กุมภานะครับก็จะเป็นในส่วนของลิสะนะครับผมเป็น season pass 7นะครับเป็นซีซั่นที่7แล้วก็จะเป็นน้องลิสะกิโมโนนะครับในชุดของชุดกิโมโนเวอร์ SSR นะครับผมก็ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับให้ใครที่ยังไม่มีแนะนำให้เติมนี้ครับคุ้มครับเพราะว่าน้องใช้ได้นะครับน้องเก่งตีหมู่ด้วยนะครับอยู่หอหง ส่วน damage ก็ถ้าเกิดได้แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับผม กิจกรรมต่อไปนะครับ หลังจากน้องลิสะมา ก็จะเป็นในส่วนของเทนสะซันเงสึนะครับผมวันที่ 12 ถึง 14 กุมภานะครับผม ใครที่รอเทนสะซันเงสึร่างหนุ่มอยู่ก็ เตรียมหยกกดกันได้เลยนะครับผมกิจกรรมมา 3 วันนะครับผมแนะนำให้ 5 ดาวอาวุธปลุกตื่นไปเลยนะครับ ไปเล่นคู่กับ อิจิโกะได้นะครับผมแต่ว่าต้องเป็นอิจิโกะร่างสถานะนะครับ เพราะว่า ทางซันเงสึตัวนี้เขาจะเพิ่ม damage ในส่วนกรณีที่ ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับผมก็ไปเล่นกับทีมสถานะได้นะครับ ก็ กิจกรรมต่อไปเลยนะครับผม จะเป็นในส่วนของ 14 กุมภาเลยนะครับ เป็นตัวโยรุอิจินะครับ เป็นอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับผมก็ ข้อมูลที่ได้มานะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจาก คุณบาสนะครับ จตุรวิทย์นะครับผมก็จะมาในส่วนของกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับ ก็เป็นแอดมินเพจนะครับ ในส่วนของ Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กลุ่มพูดคุยนะครับ ก็เดี๋ยวใครที่สนใจก็ไปสามารถติดต่อติดตามดูได้เลยนะครับในเพจนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับผมก็กิจกรรมวันวาเลนไทน์ตัวละครใหม่เป็นโยรุอิจินะครับผมเป็นตัวละครสาย damage นะครับ อยู่หอหงแดงนะครับ skill นะครับเป็น skill combo สร้างความเสียหายให้กับศัตรูตัวเดี่ยวนะครับ หากเป้าหมายไม่ได้รับผลกระทบจาก Gaze นะครับ การโจมตีจะเพิกเฉย 50%ของ defense เป้าหมาย หากเป้าหมายได้รับผลกระทบจาก Gaze นะครับ การโจมตีครั้งนี้จะฟื้นฟูพลังโจมตี 200 หน่วยนะครับ Gaze นี้ก็คือตัว ตรานะครับผมที่จะได้รับคล้ายๆกับกิมจอนะครับ จะมีเครื่องหมายอยู่บนหัวนะครับผม ถ้าเกิด ไม่โดนนะครับ ก็จะโดนเพิกเฉย 50%ของ Defense นะครับ แต่ถ้าเกิดโดนเนี่ยจะได้ค่าเพิ่มค่าโกรธมา 200 หน่วยนะครับ ต่อไปนะครับ skill ulti นะครับ ก็จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับศัตรูที่ได้รับผลกระทบจาก Gaze นะครับ จะมีโอกาสต้านทาน critical ลดลง 20%ครับ แล้วก็ศัตรูแต่ละคนที่มี Gaze ตัวนี้จะเพิ่มโอกาส critical ให้กับโยรุอิจิขึ้น 5%ครับ หากการโจมตีครั้งนี้เป็นการโจมตีแบบ critical ต่อเป้าหมาย จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับ 20%นะครับของ Attack ของยูริจิ และถ้าเกิดเมื่อปลุกอาวุธแล้วการโจมตีจะสร้างความเสียหายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์ดวลตัดสินนะครับ ก็มาดูในส่วนของ skill passive นะครับผมก็จะได้โยรุอิจิจะเพิ่มโอกาส critical ทุกครั้งที่โยรุอิจิใช้การโจมตีปกติหรือความเชี่ยวชาญ จะทำให้เป้าหมาย Gaze ทำงานนะครับ ซึ่ง Gaze ตัวนี้จะไม่สามารถลบล้างได้นะครับ ยกเว้นแต่ instant ทั้งหมดของ Gaze ตัวนี้จะถูกลบล้างหลังจากที่โจมตีด้วยความโกรธของโยรุอิจิหรือโยรุอิจิตายเท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว banner นะครับของตัวโยรุอิจิ เวอร์ชันวาเลนไทน์นะครับผม ก็ คร่าวๆนะครับผมก็ต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของกิจกรรมวันที่ 15 ถึงวันที่ 21 นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมทัวร์ Challenge Findor นะครับ SSR นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรม ตีจัดทีม Arena นะครับ 6 ทีมตีกับเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ก็น่าจะตี 5 ครั้งนะครับ กิจกรรมมี 7 วันก็ตีฟรี 5 วันนะครับ อีก 2 วันก็สามารถซื้อกุญแจได้นะครับ น่าจะมีกิจกรรมมีขายในกิจกรรมนะครับผมก็เอากุญแจไปเปิดทีละชั้นทีละชั้นเพื่อหาเศษฟินดอลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม Stark นะครับ UR Event นะครับ ตู้สุ่ม Stark แล้วนะครับ ก็ใครที่รอStark อยู่นะครับผมทีมคอมโบเลือดไหลนะครับผมก็เตรียมหยกถ้ายังเหลือนะครับ จัดได้เลยนะครับผม โหดแน่นอนนะครับ Stark สายหงนะครับ ก็ถ้าเกิดได้ยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับผมในส่วนของ Stark ร่าง UR นะครับ กิจกรรมต่อไปครับ กิจกรรมอันนี้จะเป็นของวันที่ 1 มาแล้วนะครับผม1วันถึงวันที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของ Findor Limit Time นะครับ Exchange Event ซึ่งอันนี้เท่าที่ดูมาน่าจะเป็นในส่วนของProtect Kamamura Town นะครับผมก็คือกิจกรรมตีไอเซนนะครับ ก็กิจกรรมมี 7 วันนะครับ เหมือนเดิมครับ 5 วันนี่คือตีฟรีนะครับ อีก 2 วันอันนี้คือวันแลกเปลี่ยนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะแลกเปลี่ยนเศษนะครับ ก็อีก 2 วันก็ซื้อ โทเค็นหรือซื้อเศษได้นะครับผม ก็ กิจกรรมตัวนี้มีให้แลกอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของเศษฟินดอร์นะครับ ในกรณีที่เราเปิด ชั้น ครั้งกิจกรรมที่ผ่านมาไม่ได้นะครับผมก็มาสามารถเก็บตกได้ในกิจกรรมนี้ได้นะครับผม หรือถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปแล้วก็สามารถข้ามไปได้นะครับผมก็สามารถเลือกตัวของ Midnight ได้นะครับ หรือจะเอาบารากันร่าง SSR ได้ หรือจะเป็นฮาริเบลร่าง SSR ก็ได้นะครับผม หรือถ้าเกิดใครไม่ได้อาวุธปลุกตื่นขาดเศษยังไงก็สามารถแลกเศษของStark UR ได้นะครับผม กิจกรรมต่อไปนะครับ ถ้าเกิดหยกยังเหลือนะครับ ดูแลหยกไม่น่าพอนะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะเป็นตารางนะครับ การใช้หยกนะครับ หรือโทเค็นต่างๆ ในการสุ่มนะครับ ในกิจกรรม ทั่วไปนะครับผมกับกิจกรรมตู้อาวุธนะครับ ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ใช้โทเค็นสุ่มได้นะครับ คือกิจกรรมตู้ปกตินะครับ ก็ใช้โทเค็นได้ แต่ถ้าเกิดตู้อาวุธนี้จะใช้โทเค็นสุ่มไม่ได้นะครับ ต้องใช้โทเค็นเฉพาะนะครับ กับหยกเท่านั้นนะครับผม ก็ ฝั่งซ้ายนี้ที่เห็นนี่คือเรารวมหยกลงรวมหยกคืนไปแล้วนะครับผม ส่วนฝั่งขวานี้ยังไม่ได้รวมหยกนะครับผม นั่นก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีอยู่ประมาณ10,000กว่า เพชรนะครับผมก็จะสุ่มได้70ครั้งนะครับก็จะได้เศษอาวุธอยู่ประมาณ20เศษนะครับผม ส่วนเศษตัวละครก็เอา7คูณไปเลยครับที่ แล้วก็จะได้หยกคืน ทุกๆ 2,000 นะครับผมก็ ดูได้จากตารางนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีหยกพอนะครับมีหยกถึง 21,600 เนี่ย ก็จะได้ครบเลยนะครับผมก็คือร่าง UR 2 ตัวนะครับคืออิจิโกะ ร่างฮอลโลนะครับ30เศษนะครับกับในส่วนของกุนจอ30เศษนะครับแล้วก็อาวุธปลุกตื่น1ชิ้นนะครับผม ก็คือ21,600 หยกตัวนี้ นะครับยังไม่รวมคืนหยกนะครับก็จะได้ลบกับหยกที่ได้คืนมา 6,000 ก็ใช้จริงอยู่ที่ประมาณ 15,600 หยกนะครับผมก็จะได้ร่าง UR 2 ตัวนะครับกับอาวุธปลุกตื่น1ชิ้นนะครับผม ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆงงไม่เข้าใจยังไงให้ไปดูในส่วนของChannel ใน Channel Gamer Studio นะครับผมในช่องนี้เขาจะอธิบายในส่วนของการสุ่มกาชาแล้วก็เศษตู้อาวุธต่างๆไว้เยอะมากนะครับก็อธิบายได้อย่างละเอียดนะครับ ก็ถ้าเกิดใครยังวางแผนไงก็ ลองเข้าไปรับชมดูได้นะครับจะได้เข้าใจในส่วนของการ สุ่มโทเค็นนะครับจะได้วางแผนการใช้หยกได้อย่างถูกต้องนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ เศษนะครับสำหรับคนที่มีเศษแดงเยอะนะครับผมก็ อันนี้ที่ใช้ดูนะครับผมก็คือตู้ UR ของแต่ละ ในแต่ละตู้นะครับผม ก็จะมี2ดาวคือเราจะใช้หมด30เศษนะครับ จาก3ดาวจาก2ดาวไป3ดาวนะครับใช้40เศษนะครับก็จะรวมทั้งหมด70เศษนะครับ จาก3ดาวไป4ดาวใช้80เศษนะครับก็รวมทั้งจาก2ดาวไป4ดาวก็ทั้งหมด150เศษนะครับ จาก4ดาวไป5ดาวใช้150เศษนะครับ แล้วก็จาก5ดาวไป6ดาวใช้240เศษนะครับแล้วก็จาก6ไป7ดาวนี่ก็ใช้360เศษนะครับใครที่มีเศษแดงก็ลองคำนวณดูแล้วกันนะครับว่าสามารถ อัดไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับ ส่วนหยกกับโทเค็นก็นี่ได้เลยนะครับผม ลองคำนวณดูครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ ส่วน การอธิบายตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมก็จะพยายามทำให้ดีๆนะครับดีขึ้นไปกว่านี้นะครับก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะครับผมก็ครั้งหน้าจะขอปรับตัวนะครับผมก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ได้นะครับถ้าเกิด อยากให้อธิบายตรงไหนนะครับหรืออยากจะดูตรงไหนนะครับส่วนเพื่อนๆที่ขอมาจะขอดูโซในส่วนของ ID นะครับ ก็เดี๋ยวทำให้นะครับผมเพราะว่าหลายคนอาจจะงงว่าทำไมผมไปเอาโซอาจูราใส่ให้กับเนลคริสต์มาสนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาว่างจะทำให้นะครับผมใน arena นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมาก ขอบคุณมากๆนะครับผมโอ้ย ติดไปหมดละ ขอบคุณมากนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆให้ใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับ